รุ่งอรุณงามแท้แม่อนง ธรรมชาติบึงสวัสดิ์ พูดนะดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ นี่ตอนนี้ยามมื้อเช้า คุณแว่มาซื้อ แป้งจี่ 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 มาเที่ยวกับคุณแว่เด้อ ทุ่งกว้าง ฝนตก เห็นบ่ เป็นน้ำอ้อเจาะไอ้แจะแล้ว ฝนตก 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 โอ้ พระอาทิตย์กำลังงามขึ้น กำลังขึ้น สวยงามมาก อยู่ที่เมืองไทยค่ะ สวยงามหลายที่เมืองไทยเด้อ เมืองไทย สวยงามแท้วะ ดวงอาทิตย์ อยู่ใส่กัน งามละมั้งค่ะ หัวลมดีอะ <laughs> อยู่ที่ไหนก็คงสวยไปหมด ถ้าอารมณ์ดีนะ บ้านน้อย บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง พุ้นน่ะ โอ้ย ปลูกผักกินน่ะ <laughs> บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง สยามเมืองยิ้มจ้า อยู่ใสก็ยิ้มกัน เห็นกันก็ยิ้ม มีความสุขส่วนมาก ส่วนมากมีความสุข ส่วนน้อยก็บ่ฮู้ <laughs> เป็นใส่มาบ่ โอ้ ไปเบิ่ง นี่ล่ะชีวิตบ้านเบา ชีวิตบ้านเฮา ชีวิตบ้านบ้าน บ้านเฮา บ้านเฮา บรรยากาศนี่หายากแน่แล้ว มาเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นควายมาเบิ่งนำกันเด้อ นี่ นาหลังนี่ เถียงนาเถียงนี่มักขนาด โบโบ โอ้ อันนี้ผสมพันธุ์กันอยู่นี่แล้วด้วยเนี่ย ไปแล้ว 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 มาเด้อ มาเที่ยว มาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อจ้า เปลี่ยนบรรยากาศ ผู้ใดอยู่ในเมืองหลายๆ กะบ่ได้มา บ่ต้องเสียเวลามา ชมคุณแว่ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศ ทุ่งกว้าง อากาศ ตอนนี้อากาศเย็นสบาย ตอนนี้อากาศเย็นสบาย ดวงอาทิตย์จะโผล่ขึ้นมา รุ่งอรุณงามแท้แม่อนง ว่าซั่น เพลงหยังบุ จำได้เท่านี้ล่ะ <laughs> งามแท้ งามแท้ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ ตามไปดู ตามไปดู เพิ่นไปปล่อย บรรยากาศตรงนี้ก็น่าอยู่เด้อพี่น้อง น่าอยู่แท้วะ มีสระ มีสระน้ำ มีหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งของบ้านเพิ่น บรรยากาศนะคะ เป็นตาอยู่บ่ ผู้ใดมักบ้านๆ กะเป็นตาอยู่เนาะ ผู้ใดขี้เดียดขี้ตมขี้งัวขี้ควายกะบ่เป็นตาอยู่เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นบางอารมณ์ก็ได้อยู่ พู้นน่ะ มีทุกอย่างเลย มีหมู มีหมา พู้นน่ะ มีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเลย อยากกินปลาก็ได้ อันนี้เพิ่นเผาถ่าน เพิ่นอยู่แบบเศรษฐกิจ เพิ่นอยู่ดีอยู่ ครอบครัวเนี่ย อยู่สบาย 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 มาชมบรรยากาศกับคุณแม่เด้อ คุณแม่ คุณแม่อยากเลี้ยงงัวเว้ย โอ้ เพิ่นปล่อยแต่เช้าเลยด้วยเนี่ย งัวเพิ่นจั่งค่อยอ้วนน่ะ รุ่งอรุณ งามแท้แม่อนง ธรรมชาติเปล่งสวัสดงามนักหนา ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า หนาวอุรา ไม่รู้ใคร เออ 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 เอย มาเด้อ เที่ยวกับคุณแว่เด้อ มื้อนี้เที่ยวทุ่งกว้างเด้อค่ะเด้อ ทุ่งกว้าง เห็นบ่ รอบๆ บรรยากาศดี บรรยากาศดี สบาย ควายน้อยก็กินหญ้า ไปละ ไปละ ไปทุ่งกว้างละ มีคนเลี้ยง เพิ่นมีสี่ตัวนี่ละมั้ง สี่ตัว บ่ต้องห่วงมันสิไปไส มันก็กินหญ้าอยู่นี่ละ มาแล้ว มาแล้ว คุณแม่ย่านเด้อ ย่านนำคุณแม่บ่ คุณแม่ย่านเด้อนี่ ไปแล้ว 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 ไปพู้นแล้ว ทุ่งกว้าง ดวงอาทิตย์ขึ้น ช่วงนี้ช่วงเช้าจ้า สดใสสดชื่น มีความสุขค่ะ โอ้ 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 วิ่งสบายติมึงอ่ะ วิ่งสบายติมึงอ่ะเนาะ